ในผลลัพธ์ตามสีของเรา ขออนุญาตแนะนำพี่เลี้ยงประจำแต่ละทีมหน่อยดีกว่าค่ะว่าใครอยู่ทีมไหนบ้างเดี๋ยวจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะพี่เลี้ยงหน่อยค่ะมาอยู่ด้านข้างนิดนึงค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดพูดถึงกลุ่มไหนก็ยกมือให้เจ้าของสีเขาเห็นนิดนึงว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับคนหน้าตาแบบนี้นี่เอง
ค่ะก็มีเล็กน้อย
ค่ะสักเล็กน้อยก่อน ก็บ่ายไม่แก่ค่ะบ่ายบ่ายน่ารักน่ารักบ่ายจุ๋มจิ๋ม
ไม่แก่ นิด บ่ายก็ต้องติ้งว่างั้นเถอะนะคะก็สบายใจได้นะคะไม่รบกวนเวลาของท่านมากอ่ะ
บ่ายแบบน่ารักน่ารัก บ่ายเล็กๆ
เออ
ห้าดับผู้สูงอายุโอ้โหถามอย่างนี้
ค่ะอ๋อแสดงว่ามีการจัดเรียงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ๋อยัง
อยาก หาตัวแทนดำหัวเลยนะคะว่าแต่ละกลุ่มจะนำเสนอใคร
ผู้สูงอายุ จะ เสนอท่านผู้ใดอ่ะมาตรงนี้
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว
ยังไม่ได้แนะนำกันเลย เนี่ยตรงเนี้ย ผู้นำกลุ่ม
งั้นเดี๋ยวแนะนำให้เราเรียนตัวเองเป็นกลุ่มได้ไหมคะจะได้เห็นความเป็นปึกแผ่นความเป็นทีมของเรา
อ่า อ่ะ ค่ะ กรมโรคติดต่อคือท่านผู้ใหญ่เฉลิมหุ่นห้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
โรคติดต่อสีอะไรคะ สีอะไรโรคติดต่อ สีเหลืองคะ ถ้าสีเขียวปลูกผักปลูกผักคุณพี่วิโรจน์จันแย้มนะคะปลูกผักกลุ่มนี้สีเขียวนะคะ เข้าหากลุ่ม ส่วนโรคเรื้อรัง สีอะไรหนูไม่มั่นใจค่ะ ว่าส้มหรือ น้ำอ่าส้มโรคเรื้อรังจะไปหาพี่ผู้ใหญ่เฉลิมหุ่นห้อย แล้วถ้าขยะสี สีเหลืองหรือเปล่า
สีส้มค่ะสีส้ม
อ่าสี สีน้ำตาลขยะถูกไหมคะ
สีน้ำตาลขยะ
น้ำตาลกลุ่มหัวหน้ากลุ่มจะเอ่อจะอยู่กลุ่มของ คุณนกกับพี่สุนันทา